ซื้อแอร์มือสองมาติดตั้ง เรามีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรว่าแอร์ดีหรือเสีย เรามีวิธีการตรวจเช็คนะครับ เราก็ให้หาสายสายไฟนะครับ มาต่อเข้ากับตัวนี้ ต่อเข้ากับคอยล์เย็นนะครับ แล้วเราก็ลองเสียบไฟดูนะครับ ต่อเป็นสายไฟแล้วก็เสียบเสียบ test เหมือนเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยครับ วิธีการต่อก็ต่อตามสีเลยนะครับ สีฟ้าใส่สีฟ้า สีน้ำตาลใส่สีน้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดคอยเย็น พัดลมพัดลมคอยเย็นมันมันทำงานก็คือ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ อันนี้บานสวิงใช้ได้ครับ แล้วก็พัดลมเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็ลองกดรีโมทดูนะครับ ว่าเราสามารถกดรีโมทควบคุมการทำงานของมันได้หรือเปล่า ถ้ากดรีโมทแล้วควบคุมการทำงานของมันได้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ เบื้องต้นครับ พัดลมก็ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับคอยล์ร้อนก็เหมือนกันนะครับ คอยล์ร้อนเราก็ต่อเอาจากสายที่ต่อเข้าตรงคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับ ต่อเป็นสองเส้นแล้วก็ลองเสียบไฟดูนะครับ ถ้าคอมมันทำงานรันทำงาน พัดลมทำงานปกติก็คือแอร์ตัวนั้นใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ อันนี้ test คอยล์ร้อนครับ พัดลมคอยล์ร้อนทำงานปกตินะครับ เสียงคอมทำงานปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาตรวจเช็ค ไอ้น้ำยานะครับ ตรวจเช็ควาล์วว่าเขาได้บล็อกน้ำยาในระบบไว้ให้หรือเปล่านะครับ เราจะไป ไอ้ตรวจสอบวาล์วตรงคอยล์ร้อนนี่นะครับ ถ้าเกิดช่างเขาบล็อกน้ำยาให้ก็ดีไปนะครับ ช่างบางคนเขาไม่ได้บล็อกน้ำยาให้นะครับ เราก็ก่อนติดตั้งหรือเราก่อนที่เราจะซื้อเราจะได้ตกลงราคากันได้ครับ เราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าวาล์วเขาขันเขาหมุนบล็อกน้ำยาไว้ให้หรือเปล่า หรือน็อตตัวเดียวครับ มันจะเป็นวาล์วหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะดู เข้าไปดูใกล้ๆให้นะครับ แล้วก็ขัน น็อตหมุนน็อตออก ถ้าเกิดสอนตรงนี้นะครับ สอนเข้าไปด้านในแสดงว่าช่างบล็อกน้ำยาให้นะครับ แต่ถ้าสอนอยู่ด้านนอก นะครับ ตัวขันเนี่ยนะครับ ตัวขันขันวาล์วเนี่ยนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านนอกแสดงว่า ช่างไม่ได้บล็อกน้ำยานะครับ อันนี้ช่างบล็อกน้ำยาเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะมีเป็นประโยชน์นะครับ